พี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหมอฟันนะคะพี่น้อง
ได้พี่
ขอบคุณตากล้องนะคะจากพี่ติ๋มพี่แป๊บ
ครับ
โอ้กำลังแต่งรูปอันมื้อนี้เราก็มีโอกาสได้มาเช็กสภาพฟัน
สวัสดีครับเห็นบ่พี่ติ๋มเห็นบ่สวัสดีครับพี่น้อง
อืมตรวจสุขภาพฟันนะคะเพราะว่าแล้วก็อันอากาศร้อนร้อนพี่น้องแล้วก็บ่สบายเลยอืมมันแสบตาแล้วก็คิงร้อนแหมก็เลยรู้เลยว่าโอ๊ยอากาศบ่สบายแล้วก็มันเฮ็ดให้เราเพลียพร้อมทำความสะอาดบ้านแล้วก็แล้วแล้วก็ซักผ้าซักแพรแล้วหาแนวเฮ็ดเพราะมันส่วงนะพี่น้องมันก็บ่ส่วงหรือว่าเรากินกาแฟแล้วบัดนี้เรากินกาแฟเราบ่ได้กินกาแฟมันก็เลยวิ่งเบิ่งอาการเจ้าของแต่ว่าก็กินยาพาราไปแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าย้านแบบอากาศข้างนอกมันร้อนแรงอืมดูเบิ่งน่ะ
เออ
เสียงมันดังข้างโน้น
ฮ้อนอยู่
อืมเอ้าคือแต่งตัวคือสิไปเกี่ยวข้าวแท้บัดนี้
เนี่ย มันตากแดดเนาะพี่ติ๋ม
เออผู้บ่าวถอนมันพี่น้องเอ้ยแต่งตัวคือคนสิไปถอนมัน
โอ้เสื้อต้องก็ลงเพลงนะ
แพงก็สร้างระบบตู้อยู่อยู่
เสื้อก็ซื้อเรื่องเป็นพันเด้อ
พันจังว่าพันกีบนะ
พันบาท
เนี่ยนะ
เออ
เอาตั๋วขาย
พันกว่าอ้าวตัวพายย่างร้านแม็กข้างใน
ไปซื้อด้วยกันน่ะเหรอฮะ
แล้วพี่ติ๋มเอ้า
เอาฝรั่งหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตั๋วรถทัวร์อ่า
พี่พี่รถ
เออพี่รถทัวร์อันที่อ๋อที่ซื้อร้านแม็กเนี่ยเหรอ
เออโอ้ยเสื้อเขาซาราคาแพงๆมาปลดมานุ่งผมไม่ได้นุ่งแต่โดนเนาะ
มันอันนั้น เออถอนมัน
<laughs> สิบนุ่งไปซ้อนมันเนาะพี่ติ๋ม
ช่วงนี้พี่น้องอากาศร้อนแล้วก็พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่อยู่จังหวัดใดแหน่เนาะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อนี่ก็กำลังสิตื่นเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าสวัสดีแม่นวลด้วย
สวัสดีครับแม่นวลสวัสดีครับ
เออแล้วก็พี่น้องของพี่ก้อยนะดูเบิ่งในคลิปเด้ออันออกจากนี้แล้วแล้วก็สิพาเพิ่นไปซื้อกางเกงอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าพี่ก้อยขาผมใหญ่พุงใหญ่หรือว่าหำใหญ่
พี่ติ๋มโอ้โห
อืม
จะมาใคร
เอาข้อยก็อยากรู้ส่งฮัดเอาเปาะไอ้แปะอยู่พี่น้องมันแน่นติ
ชื่อทิมไว้บ่ได้นุ่งเสียดายเงินเด้อตั้งสี่ห้าพัน
เออ เสีย เสียใส่โซ่เสียขาก็ใหญ่ออกพุงก็ใหญ่ออกทางนี้ก็น้อยลง สิพาไปตัดดีบ่บุนี่ ไปเป็นเพื่อนสาว
โอ้ยปากกากินบ่ได้ต้องเอาไปตั้ง
แม่คะไล่มาให้หนูแหน่ บักดำมันแย่มันจำหนูเกือบบ่ได้ <laughs> เอาเนี่ย
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เอฟ ซี เขาบอกว่าเบเป้เวลาหอมพี่ก้อยทำไมไม่เต็มใจเลย เอาหอมให้ดูสิ
บ่ครับ
เอาหอมฟัง หอมดูดิ
น้องแอร์ล่ะ เฮ็ดสามันเกิน อย่ามาเฮ็ด
ก็เพิ่นก็ซักผ้าน้องก้อยก็บ่ได้ไปซอยเพิ่นเลยเด้ ซักซักอีหยังของเมียแหน่กางเกงในเสื้อในซักเบิดอยู่บ่
บ่เบิด
เห็นไหม เบิ่งเอาเด้อแม่บุญชูลูกชายเจ้าซักให้เมียเบิดซุอย่างซุแนว อืม อันเพิ่นก็เฮ็ดให้ก็แต่งพาข้าวพาน้ำหายงหายาให้กินพี่ก้อยว่าบ่ค่อยสบาย
แพ้แดด
มันแดด อืม
เออเจไปเล่นไสนี่
โรงเรียนหรือเปล่าหรือที่วัดหรือที่โรงเรียน
อีแม่พาเด็ก
โรงเรียนอนุบาล
โคงมาสมัครเรียนโอ้เพิ่นสมัครเรียนพี่ติ๋ม ลูกชายเจ้า
อืม อ่า ได้กี่นาทีแล้วคะพี่ติ๋ม
ไปนะ
สี่นาทีเองเหรอ พี่น้อง แล้วก็ต่อไปนี้ก็ จักหน่อยมันก็สิเรียก คุณหมอฟัน วารินชำราบนะคะ อาจจะเป็นลูกค้าอยู่ตรงนี้เรามาตลอดแล้วก็มาเช็คสุขภาพแล้วก็มา แต่ที่กรุงเทพ พี่เคมาก็ก็บอกให้พี่ก้อยอยู่ว่า ทำไมไม่ทำวีเนียร์เดี๋ยวจะทำอยู่ค่ะจะทำวีเนียร์อยู่ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอาเสียงลงก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวเบิร์ดเลยนะ เบิร์ดธงชัยไม่ใช่นะเบิร์ดพิว
มันเป็นอิหยังมันบ่ได้สร้างรายได้ได้
รู้แล้ว โอเคจ้าพี่น้อง อัน สิมาบอกข่าวกับพี่น้อง เอาสวัสดีพี่น้องก่อน
อ่ะสวัสดีเลยเด้
ต้องให้พี่ก้อยเอา
สวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าไม่ปิดคลิปไง ทำไมต้องพี่ก้อยต้องบอกเป้ตลอดเลย บอก
บ่บ่เอาเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องนำพาตัว
อืม
เพราะว่าผู้ใหญ่มีประสบการณ์หลายกว่านะ <laughs> น่าพี่เตียน
โอเคค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ